4 โรคผิวหนังที่ควรรู้จัก 1. โรคสะเก็ดเงิน เป็นโรคผิวหนังที่มีลักษณะเป็นผื่นหนา สีแดง โดยมีอาการแห้งและลอกเป็นสะเก็ดสีขาว ซึ่งจะสามารถกำเริบได้ในผู้ที่มีภาวะน้ำหนักเกิน ผู้ที่มีพฤติกรรมดื่มเหล้า สูบบุหรี่ และผู้ที่มีความเครียด 2. โรคด่างขาว เป็นโรคผิวหนังที่สีผิวมีความผิดปกติ คือผิวบางส่วนจะกลายเป็นจุดสีขาว ปรากฏเป็นรูปต่างๆ มีรูปแบบคล้ายใบไม้ และเห็นขอบเขตชัดเจน ถ้ารอยโรคเกิดขึ้นในบริเวณที่มีขนหรือเส้นผม บริเวณนั้นจะมีสีขาวตามไปด้วย 3. โรคผิวหนังอักเสบ และภูมิแพ้ผิวหนัง เป็นโรคที่เกิดได้จากทั้งสาเหตุภายนอก เช่น การสัมผัสกับสารที่ระคายเคือง หรือสารก่อภูมิแพ้ และสาเหตุภายในร่างกาย เช่น อาจเป็นโรคภูมิแพ้ หรือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของระบบภายในร่างกาย โดยบริเวณที่พบผื่นแดงจะบวมและมีอาการคันร่วมด้วย หากเป็นเรื้อรังและมีการเกาซ้ำ ผื่นจะมีลักษณะหนา แห้ง แข็ง เห็นลายเส้นของผิวหนังชัด และมีสีคล้ำ 4. โรคผมร่วงเป็นหย่อม เป็นโรคที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ไปทำลายบริเวณรากผม ทำให้ผมร่วงง่าย เริ่มแรกจะเป็นหย่อม แต่อาจเป็นมากจนลามไปทั่วศีรษะได้